ดียามเช้าทุกคน ตอนนี้คือว่าเรากำลังมาเก็บเม็ดพันธุ์เนาะสำหรับแต่ว่ามีมีอ่าพิมพ์บาหามา มายาม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันมื้อนี้เราสิพาพิมพ์เฮ็ดหยังแหน่
เรียบร้อย
นี่ได้ตัวหนึงแล้ว ขอเด็กอีก มื้อนี้บ่าวพิมพ์มาเดี๋ยวเขาสิอ่าก้อมก็อ่าก้อยกะปอมสู่บ่าวพิมพ์กิน อุ้ยอุ้ย วางวาง
อ่านอ้าว
ใช่
เออนี่นี่นี่
ตายตาย
นี่
ไปเข้ามาเข้ามาลงมาก่อน
เดี๋ยวนี้ลงนี่นะมันนี่นะ
บ่าวพิมพ์
อ่าเธอเดียวได้นี่นะเยอะเกินไล่เกิน
บ่าวพิมพ์มันจัดการเองนี่
ยอดเลยหางเดียวเอา
นี่นี่ นี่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 เนาะมันแดงมันแดงมันส้มมันส้มให้มันส้ม นี่โจรเนาะโจรกำลังไปลักอันอ่า มันม่วง คนตอนนี้เขาก็ได้กะปอมใบมะม่วงมาแล้วจะไปเฮ็ดก้อยกะปอมให้บ่าวพิมพ์กิน เนาะ อ่า ก้อยกะปอมแล้วก็สิเฮ็ดเป็นซ่องเมนูตำหุ่งใส่ห้อยเซอรี่สีทองเนาะ อ่าไปเบิ่งกัน
บ่าวท็อปจะเอามาหุงสุก โอ้โห ทุกอย่าง ทุกอย่างบอกเลยว่า สดๆจากสวน ตอนนั้นจะเอาไปตำมันบ่ อืม
แล้ว
นี่นะนี่ก็ สุกเลยพี่น้องซ่องหน่วย บอกเลยว่าทุกอย่างนี้โคตรอินซ่าบ่าวท็อปนะมีให้กินครบ
กินครบตายไป
ชีวิตแบบพอเพียง
เงินที่กินอยู่บ่มี
แม่ นี่
มะฮุ่งอย่างนี้ครับแซ่บไปคนละ
แซบพอเป็นมะฮุงอ่ะเนื้อไล่ นะไป
ยัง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 
ยังยัง โอ้อย่างทีเด็ดครับพี่น้อง อันนี้คือมังนอดเนี่ยก็คนไทยก็
มักนอตทับทิม
ทับทิมมังนอดทับทับทิม
เออไม่ละมันผัดว่าน
โอ้ จีเฮ็ดยังให้กินตัวนี้
น้ำมักนอด
น้ำมังนอดเย็นๆโอ้ย คักแหงพี่น้องลองดู ไหนใส่ประมาณจักหน่วย
ความซีหน่อยพอแล้ว
โอเคไป
ไปไปเบิ่งกันพอให้กิน
ชึบ
ตัวนึงเจ็ดพัน
ตัวเจ็ดพันกีบ เงินบาทประมาณนั้น
เขาค่ายตัวสิบส่งสิบสี่พัน
อือฮึ
นี่ประมาณนี้
โอ้ ไล่แหงไล่แหง ถือว่าอาหาร อ่าคาบนี้นี่บอกเลยว่า แพงเติบเลย
นี่อันนี้เป็นผัก เบิ่งไหมความมันมันกินอาหารน่ะ มันกินอาหารยังผักหัว ผักเคล
โอ้ ผักเนี่ยก็
ผักเคล ผักเคลเราค่ายกิโลหนึ่งอ่าหกสิบพัน
อ่าฮะ
เอามาให้ห้อยซีรีกิน
โอ้โหพอแล้วบ่ได้แล้วได้แล้วใส่พอซิมรสชาติซื่อๆนี่เห็นนะทุก
ลงไล่ไปก่อนสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบ
อันนี้ไล่ราคา
สองสี่
<laughs>
แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า สิบหกโตซะ สิบหกโต
อันนี้เรียกว่าเป็นราคาเงินแล้วนะ
แสนปลายเลยนี่
อ่า อันนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทเลยโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปีนแบบนี้เลยไหม
โอ้ อันนี้ใช้วิธีการเบิ้ลเอา ปกติอันเอาอันนั้นเอาก็ได้บอกเข้าเข้าท่านเอาก็ได้เนาะ
เข้าทานเอาแต่เขาเห็นจะเห็น
อันนี้ใช้เวลาแบบ เร่งรัดนิดนึง
อืมคนอื่นน่าจะใส่ทานเผา
แล้วนี่ดู
เทคโนโลยีใหม่
เร่งรัด
เร่งรัดคาดดังไฟ
ต่อไปเป็นยังไง
ฟักมันดิ
ผักละเอียด อ่าต่อไปก็แม่น
ข้าวคั่ว
ปรุงแล้ว ไข่มดแดงก็ใส่ลงไปแล้ว
ใส่หมดเลย
กินข้าวคั่วขึ้นมาแล้วก็ตีข้าวดังแล้ว น้ำลายแตก
เป็นนัว ใช้ได้ใช้ได้
อ่า ตัวนี้เป็นเป็นสูตรที่ว่าทางภาคเหนือหลวงพระบางภาคเหนือเขากินเรียกว่าเป็นสูตรของเราห้องเบาท็อปแล้วแต่นบ่
ไม่มีอ่ะ แล้วแต่ อืม พูดประมาณสองสามบาทนี่แหละ
<laughs> คนละสูตรนี่
ก้อยไข่มดแดงใส่กะปอม
<laughs> พอไข่มดแดงไล่ก่อนบ่
แม่น แม่น
ตาน่ากินแฮง
เนาะ
โอ้ ซิมซิมซิม
อืม ว้าวฮะฮะ
ไปแล้ววะ
อืม
อ่าผักลง โห อาหารโรสเลิศ นี่มันเมนูต่อไปเป็นยังไง
ตำมักตำมักลุง
ตำบักหุ่ง พิเศษมันบ่นี่
อุ้ย
เบิ่งซีนนะเนื้อเนื้อกล้องห้อย
เชอรี่สีทอง
เซอรี่สีทอง สีนี่โตมันก็เป็นสีทองเนาะ
เดี๋ยวก็ห้อยเชอรี่สีทอง
บ่คือบ่คิดว่าเป็นแค่เปลือกมันนะเป็นปอมันซื่อๆนี่แต่ว่านี่มาโอ้ข้างในเป็นอันนี้
บ่
ได้กินแต่ห้อยอยู่ตามห้วยทุ่งนา
อืมตำ
โอ้นี่ตำโลกพระบางเลยทุกคนเส้นต้องเป็นแบบลักษณะนี้ เส้นใหญ่ๆ แปะๆนั่นน่ะบางๆตำหลวงพระบาง
แซ่บ
หุงเหิมอุ้ยสุดยอด
แซ่บบ่แซ่บแล้วแต่กินแล้วก็กิน
มีมีจมมีจม
เมนูนี้ฟ้าวนิดนึงเนาะ
อืม
บ่เมนูนี้ฟ้าวนิดนึงเพราะว่า
อืม ก็เดี๋ยว
หญ้าเสีย
โอ้ เสียใจนำเด้ มาลงไปแล้ว
หอยสลีสีทอง โอ้ลืมสเปรย์
อ้าวมา
บุ้งบุ้ง
น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง โอ้โหซิมซิมซิม
เน้นห้อยเลยได้กับอะไรพิมพ์เบื้องหน้า
<laughs> ถือว่าตำบักหุ่งคุกนี่นี่ราคาประมาณเกือบสองแสนกีบเกือบสองร้อยบาท โห ขายเนาะเกือบสี่ร้อยบาท
กินเดี๋ยวนี้แพง
แม่นยังนี่
มุกพิมพ์นี่
<laughs>
มีมังนอดของค่ายโลโล โลสี่สิบ
โลสี่สิบพัน
อืม
มังนอนเนี่ยก็เว้ากี้
มังนอดทับทิม
นอตทับทิม โอ้ยอยากลองดู
ก้อยกับก้อยก้อยอันที่จริงมันจะเป็นก้อยไข่มดแดงใส่กะปอม
แต่นี่ดู อันนี้ดูไหมเนี่ย
ที่จริงมันต้องเป็นก้อยกะปอมใส่ไข่มดแดงแต่เดี๋ยวนี้เป็นก้อยไข่มดแดงใส่กะปอม
อ่า เพราะว่า
กะปอมมันน้อย อันนี้ตำบักหุ่งใส่อ่าหอยเชอรี่สีทองเนาะ
โอ้ยตื่นมาเหลี่ยม
<laughs> หอยหอยเชอรี่ใส่สีทองแล้วก็อันนี้เพราะว่าทำเป็นนี้แล้วก็จบท้ายด้วย
นี่ดู
นี
ดิงดิง่ดิงเครื่องดื่มเย็นๆ
อื ม
เดี๋ยวก็ซีมเปิดเปิดตอมมาหับรสนิดนึง
คักอยู่
สดชื่นสดชื่น
มันบ่ค่อยส้ม
อ๋อ
เอาชิมเลย
เดี๋ยวสิข้อจัดนี้ก่อนนะ
เอาแน่กัน
เออเถวเนาะเราต้องมีพ่วงเดี๋ยวว่ามันต้องได้สดอันนี้บอก
บ่บ่มีบ่วงเลยนะ ตัวฮักบ่เอา
โอเค อ่ะพี่น้องข้อสี่มา กอยมดแดงใส่ใส่กระป๋อม
เออ เอาเข้าแม่
อืม
เด้อเอา
ข้อจัดแบบ
นี่ปูคุณเนื้อเนื้อไข่มดแดงเน้น
เอาไว้เบื้องนั้นเลย
ๆอืม
เอา
อืม
ว่าหลักๆจักเน้นตัวนี้ ซีม รสชาติกรอบแล้วก็มันๆคักๆมันบอก
ครับ นี่ครั้งที่สองแล้วของกินเนี่ย อืม แต่ตีตัวที่คาดอะไรนี่ตีตัวนี้เลย
อืม
อืม หอยเชอรี่สีทอง
อืม
บูเทบูบาเขาก็บ่ให้มากินนะเนี่ย
อันนี้ที่ว่าสำหรับคนพิเศษมา
อืม
โอ้โหเป็นเกียรติเป็นเกียรติ มาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้คือ
อืม
หอยเชอรี่สีทองที่ว่าบ่าวท็อปเพิ่น จัดให้เป็นเมนูพิเศษ
อืม
เพิ่นว่ากันถ้าว่าผู้อื่นมาบ่ได้กิน
อืมซื้อเอา
คู่ละสามสิบบาทนะ
อืม อืม
โอ้โห
ครับผมเนื้อมันจะเน้นๆแหละ
ขาวอีกละ
อืม
ขาวอีกละ
ข้าวเดียวหมด
อืมขาวเดียวหมด
ข้าวเดียวใช่ไหม
อืม แซ่บได้แซ่บได้
มันเป็นเพราะต่ำของเคยแซ่บใช่ปะ
กินกับสลัดเอ้ยบ่แม่นเมียก็ สลัดอะไรแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวโอ้
อืม
มันเล่นเทอรี่เขาเนาะ อืม อืม
ต้องบอกเลยว่า เมนูที่ว่าอยู่ทางหน้าเนี่ยทุกคน เบิ่งอาจจะคือธรรมดา แต่ราคานี่
ก็ธรรมดา
ตำบักหุ่งนี้โคกเกือบสิบกับสองแสนกีบ
ตัว
เฉพาะห้อยนี่ก็แสนปลายสองร้อยกว่าบาทละ แล้วมาผักนี้อีกโอ้โห
กิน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 
ผักอีกมะเร็นอีกอื้อหือเป็นเกียรติ เป็นเกียรติอยังมาก
เฮ้ยมันจุก
เดี๋ยวจะข้อ
โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ข้อทับข้อลาไปก่อนไว้ป้าไปคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวนี้ข้อกินกับบ้าพิมพ์กินทุกเรื่องบ้าพิมพ์บ้าพิมพ์ก็ รีบไปก่อนป้ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เลยบ๊ายบาย
ขอบใจหลายเด้อ เยี่ยมเยี่ยม